สวัสดีครับ ผมเบียร์จาก BlackpantherUltimate EA นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการ เปิดบัญชีนะครับ คือสร้างบัญชีของ โบรกเกอร์ gmiedge นะครับ ว่ามันเปิดบัญชียังไง มันสร้างบัญชียังไงนะครับ หลายคนงงเนาะ เพราะว่า ภายในระบบเนี่ยของตัวนี้มันมีหลายประเภทบัญชีมากเลย แต่หลักๆที่เราใช้กันนะครับ ที่ EA มันใช้งานได้เนี่ย ก็จะเป็น Standard นะครับกับ Cent เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ มันจะได้เห็นภาพนะครับ กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ ในกรณีที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ตรงหน้านี้มันจะเป็นหน้าบัญชีซื้อขายนะครับ ซึ่งบัญชีซื้อขายเนี่ยมันจะมีReal Standard Swap Fee เนาะนะครับ แล้วก็ Real Standard Swap Fee Bonus ซึ่งมันจะมีโบนัสเทรดให้ด้วย นะครับ แล้วก็ Real Cent นะครับ Free Swap นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ ของผมเองอ่ะซึ่งผมใช้เป็นเซนนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน control ง่ายครับ คือทุนเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ รู้สึกว่ามันควบคุมง่ายกว่านะครับในการใช้ EA แต่ถ้าเทรดมือเนี่ยผมว่าใช้ พวก standard น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่ามันเปิดยังไงเนาะ นะครับ เมื่อเรามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะมีอยู่ก่อนหน้าไม่ได้เปิดกับ ไม่ได้ต่อ IB กับใครนะครับแล้วจะมาต่อ IB เนี่ยมันก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องไป สมัครบัญชีใหม่ นะครับ มันใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องใส่IB code นะครับ ว่าIB code ที่ได้มาเนี่ยมันเป็น IB อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อเรามาหน้าบัญชีซื้อขายนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่าผมจะเปิดเซนนะครับเดี๋ยวดูเลย ก็คลิกไปที่เปิดบัญชีซื้อขายครับ เปิดบัญชีซื้อขาย นะครับ ทีเนี้ย ตรงนี้ให้เลือก leverage สูงๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในเนี้ย ของเซนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะสูงสุดแค่ 1,000 นี่แหละนะครับ เราก็เลือกเลย 1,000 นะครับ ตรง IB เนี่ยถ้าเราต่อ IB จากลิงก์มาแล้วเนี่ยจริงๆตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้วไม่ได้ต่อ IB จากลิงก์นะครับ ที่ทาง ผู้พัฒนา EA เนี่ย ให้มานะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ นะครับ IB ซึ่งขอได้จาก ผู้พัฒนา EA เลยนะครับ ถ้าอย่างของผมเนี่ยสมมติมันจะขึ้นเป็นGMP นะครับ ตัวที่ GMP นะครับ 07697 นะครับก็จะประมาณนี้เราพิมพ์ตั้งแต่ GMP เลยครับ แล้วกดตรงฉันเห็นด้วยนะครับ แล้วก็เปิดบัญชีซื้อขายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดบัญชีซื้อขายนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับเราจะต้องเอาเลข MT4 นะครับไปให้ นะครับทางผู้พัฒนา EA นะครับเพื่อ add เข้าระบบเนาะไม่งั้นมันจะใช้ EA ไม่ได้ เลข MT4 ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับเลขเนี้ย ทีนี้ครับมันจะมีเมลนะครับเข้ามาซึ่ง ถามว่าแล้วเราจะรหัสจากไหนนะครับรหัสก็อยู่ในนั้นแหละครับ ในเมลนั่นแหละ นะครับ เนี่ยครับเมลที่ส่งเข้ามา เนี่ยครับ อันนี้คือ MT4 นะครับ รหัสผ่านบัญชีหลักเนี่ยครับคือตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือรหัสทั้งหมดเลย อันนี้คือที่เราต้องใช้เทรด นะครับเป็นรหัสนี้ แล้วก็ รหัส Investor นะครับอันนี้ก็สำหรับให้คนอื่นเข้ามาดู ในพอร์ตเราเนาะแต่เขาจะทำอะไรไม่ได้นะครับเขาจะได้แค่เปิดกราฟดูอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ารหัสผ่านหลักเนี่ยอย่าไปให้ใครนะครับเพราะว่าเขาสามารถปิดเปิดออเดอร์เราได้นะครับ เดี๋ยว เขาไปปิด ออเดอร์บางออเดอร์เนี่ยมันจะทำให้พอร์ตแตกซะเปล่าๆนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ที่ต้องใช้นะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับอันนี้ผมอยากตัดให้เป็น part ๆไปสั้นๆเนาะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับโอเคขอบคุณมากครับ